วันไหว้ครูน้องโบ ก็จะเน้นน้องโบเพราะน้องโบ สามปีจะไหว้ครั้งเดียวครับสามปีไหว้ครั้งหนึ่ง
น้องอายุสามสิบ สามสิบไปยังสวย ตึงตึงตังน้องเอ้ยขาวสันขาวดังเงามวย ยิ้มยังหวานสิด้วยปากด้วยมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อไม่เบื่ออายุมากแล้ว แซว แซวหน้าจี แม่มาพราวเนื้อตันต้องเคยมาบันเอามาตอนสาม น้องมีแก้มสองยิ้มสามสิบดูสิยังสวย
เฮ้ยได้ได้ ไม่ถึงสามสิบเชื่อพี่
พี่ดาวพี่ดาว
กว่าสี่สิบ
ยังสวยอยู่นะ
ยี่แปดก็สวย ยี่แปดก็สวย
เชื่อแม่ เรืออายุมากแล้ว สามสิบยังแซว แซวตอนหน้าจี โอ้แม่มาพร้าวเนื้อตันน้องเคยมามันเอามาตอนสี่สิบห้า โอ้แม่แก้มสองยิ้มสามสิบดูสิยังสวย สี่สิบดูสิยังสวย เอาห้าสิบดูสิยังสวย หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ
อ๋อ เอฟ ซี เอฟ ซี เจ็ดสิบ
หนึ่งร้อย ไม่มีเหรอ ดูสิยังสวย สายต่อครับผมช่วงนี้ครับตัวสามชาติครับอ้าวช่วงนี้น้องโอเล่มาเลยครับมาแล้ว
เชิญเชิญมามันเสียงดนตรีสั่นดังกึกกระทุกทุกมุม ใส่สุขสุดโจ๊กจัดจ้าและสาวหนุ่มมาตุ้มมาโรมเขย่าสาวชากันให้มัน เชิญเชิญมาบนฟอไม่ต้องรีรอมาใส่สะโพกร้ายรำโจ๊กสุดสุดโจ๊กจัดจ้าเท้ากระนำชาดินและเธอทำหัวใจดวงนี้สลาย ตายตาจ้องมองแต่นวลน้องทางเดียวน้องเด็กได้เปลี่ยวถูกใจให้ลาย ขยับยายสายทั่วร่างกายใจพี่เต้นไวมันรัวแข่งกับเสียงกลอง มองแล้วต้องสบตา อยากจะบอกน้องว่าคืนนี้สามชากับน้องทุกคืน เชิญเชิญเชิญมาฟังเสียงดนตรีสั่นและติดกระทึกทุกมุม สายสุดสุดโจ๊กจัดจัดและสาวหนุ่มมาตุ้มมารุมเขย่าสามชากันให้มัน เชิญเชิญมาบนฟอไม่ต้องรีรอมาสายสมองไร้รำโลกสุดสุดโจ๊กจัดจัดทางกระนำตาดินและเธอทำหัวใจดวงนี้สลาย สายตาจ้องมองแต่นวลน้องมาเดียวน้องจิตได้เปลี่ยวถูกใจให้ลาย ขยับย้ายสายมาเรือนกายใจพี่เต้นไวมันรัวแข่งกับเสียงกลอง มองและต้องสบตา อยากจะบอกน้องว่าอยากเป็นชาชากับน้องทุกคืน
หมดรอบรอบนี้เช็คสมาชิกประชากรของเราด้วยว่ายังอยู่บนเวทีกันครบถ้วนไหมนะมีใครหลุดไปข้างล่างหรือเปล่าไม่มีนะโอเคเคลียร์เวทีกันก่อนนะฮะแล้วก็อย่างที่พูดคุยกันรอบนี้
จ๊ะ
แข็งแรงรับประกันได้ว่าสมาชิกด้านบนถ้าเกิดว่าใครน้ำหนักตัวไม่เกินหนึ่งร้อยนี่อยู่ได้สบายสบาย
กระทบกระเทือนนะแก
มีไม่กี่คนจะเกินร้อยเนี่ย พอพูดไปดูป่าไม้สะดุ้งทำสะดุ้งนะป่าไม้สวัสดีครับไม่เจอไม่เจอมองสู้ๆไปนะพี่กินข้าวกินปลาบ้างนะ
นี่สู้ไปนะ
สู้ไป
นี่สู้ไป
นะครับอ่ะอย่างที่เรารับปากกันไว้เดี๋ยวรอบต่อไป ขอให้เวลาคณะกรรมการเอาไม้บุญขึ้นมาแจกและบนเวทีกันก่อนนะครับเราจะร่วมทำบุญกันคืนนี้พยายามครบสามรอบให้
คนนี้ คนนี้สวยที่สุดตั้งแต่เจอมา
เราครบ
เออคนนี้สวยที่สุด
แล้วเราจะได้รอบหวานกันไปนะครับจะเป็น
อันนี้เจ๊ช้างเจ้าของคณะรำวงรุ่งนภาเมืองเพชรนะครับ
เดี๋ยวสลับสับเปลี่ยนเข้าใจกัน
ที่มีเด็กที่มีเด็กมาเยอะที่สุดวันนี้
วันนี้จริงๆหลายคน
ยี่สิบสี่คนเจ๊ช้าง สวัสดีครับเอก
เจ้าภาพหาเวทีมาเพื่อสำหรับคณะนางรำห้าคณะ คุณย่อเวทีเจ้าภาพหรือเปล่า จริงๆไม่ได้ย่อนะครับเวทีมาขนาดของมาตรฐานปกตินะครับแต่ที่เกิดขึ้นมาคือว่าในแต่ละคณะนางรำนั้น ขนสมาชิกกันมาเรียกได้ว่าบวก
พ่อแจกเองอีกแล้ว
ทั้งนั้นเลยนะครับ
ตีโค้งกันเลยทีเดียว
อันนี้พ่อพ่อน้องโบนะครับ
มีมั้ย
นั่นไงโค้ง
ท่านประธานบริษัท
ผมงอนอยู่คณะนี้เมื่อคืน
คณะไหน
เนี่ยทางนั้น
ทำไมทำไมทำไม
เมื่อคืนผมบอกผมขอเสียงเพชรโสภาหน่อยแล้ว
ยังไงจ๊ะ
เงียบกริบไม่มีใครให้ความร่วมมือผมเลยในงอนเลยนะ
เมื่อคืนเขาเต็มกันแล้วเมื่อคืนนี้
ธรรมดาไม่มาเต้น
เออ
อ๋อ ว่างวันเถอะนะ
มาจบนะ
อาจารย์จบบอกว่าจริงๆปกติวันนี้จะจะไม่มานะเนี่ย
เออ
แต่วันนี้พอดีเขาจ้างเลยมา
ปกติจะไม่มา
ปกติไม่มา
เออ
อ่ะ คุณสราวุธโอลีนเตี่ยวสวยจริงอ่ะให้ดูโอลีน
ขอบคุณกำลังใจล้นหลามจริงๆเมื่อสักครู่
ห้ามวันไหวนะครับ